น่ารักน่าชังพญานาคที่น่าเอ็นดูที่สุดในโลก วันนี้พวกเรา The Mu Walker มากันที่อุทยานธรรมพญานาคราชวัดดอนใหญ่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เป็นอุทยานที่มีพญานาคเยอะมาก และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย และที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้คือพญานาคน้อยสุดน่ารักถึง สาม องค์ แต่ละน้อนเอ้ยแต่ละองค์มีชื่อด้วยนะทุกคน แต่พวกเราขอสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน เริ่มจากศาลาพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประทุมมา ตรงนี้ขอในเรื่องการงานนะปังมาก และข้างๆกันเลยมีศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ตรงนี้ขอเรื่องทรัพย์สมบัติได้เลยครับทุกคน และก็เดินข้ามสะพานบ่วงนาคบาศตามความเชื่อจะทำให้เราโชคดีและมีกินมีใช้ไม่มีวันหมด และก็ไปกราบพระพุทธมหาจักรพรรดิสมเด็จองค์ปฐมนาคปรกที่เพิ่งเบิกเนตรไปเมื่อไม่นานมานี้เอง เพื่อความเป็นสิริมงคล และสักการะพระปางเปิดโลกให้เปิดดวงเศรษฐีเปิดดวงการงานเปิดดวงการเงิน และยังมีอุโมงค์ที่มียันศักดิ์สิทธิ์ใต้ฐานพระให้เราได้รอดเพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะ และก็มาถึงพญานาคน้อยสุดน่ารักของพวกเราแล้วค่ะ และสามองค์นี้มีชื่อแล้วทุกคน เจ้าสัวน้อย เจ้านางน้อย เจ้าขุนน้อย โอ้ยชื่อน่ารักมาก ซึ่งจุดประสงค์ในการสร้างเนี่ยเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ ท่านบอกว่าเวลาเด็กๆมาเที่ยวที่วัดเนี่ยส่วนมากก็จะร้องไห้เพราะกลัวพญานาคที่นี่ เลยให้สร้างพญานาคน้อยเพื่อให้เด็กๆได้มาเที่ยววัดแบบสบายใจ จะบอกว่าทำถูกต้องมากครับท่านเจ้าอาวาส และใครยังไม่เคยมาชมความศักดิ์สิทธิ์ความสวยงามและพญานาคน้อยที่นี่ต้องรีบมาเลยนะครับทุกคน และใครที่ต้องการหาเพื่อนไปมู และอยากร่วมเดินทางไปมูกับพวกเราในแบบฉบับ The Mu Walker คอมเมนต์ไว้เลยนะฮะ และคลิปหน้าพวกเราจะพาไปที่ไหนกดติดตามไว้เลย